คุณหนูไปตรวจสอบงานเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหนู วันเนี้ยคุณหนูเข้าตรวจบริษัทด้วยเหรอครับพอดีว่าช่วงนี้มีพนักงานเข้ามาใหม่เพียบเลยครับผมตรวจสอบจัดการแทนคุณหนูแล้วนะครับ
อ๋อแล้วนี่นาย ฉันขอเช็คงานของทางบริษัทหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีใครทำพลาด จะได้รีบตักเตือน ถ้าเกิดครั้งหน้าเนี่ยผิดพลาดอีกเราจะสาเราจะไม่สามารถแก้ไขได้ งั้นเราดูไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนดีกว่านะ
อ๋อได้เลยครับคุณหนูเข้ามาตรวจงานด้านใดได้เลยครับ
คิวงานมีกี่คนนะ
มียี่สิบหกคนค่ะคุณหนู
เฮ้ย คนงานเรามีแค่ เจ็ดสิบแปดคน งานเป็นร้อยเลย บางคนไม่ใช่สลบไปแล้วเหรอเนี่ย ถึงว่าอยู่บางคนสีซีดเหมือนคนไม่ได้นอนมาสาม